สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผมวันนี้ก็นะครับพาทุกคนมา นี่ครับเก็บ ผลเชอรี่เนาะนะครับเป็นเชอรี่ไทยที่เขาตกอยู่ตามใต้ต้นนะทุกคนก็ ผมจะเก็บนำไปลงถังปุ๋ยหมักนะครับ มันก็มีเยอะเนาะก็ร่วงเรี่ยราดอยู่ใต้ตามต้นนะครับอาจจะมีสัตว์มากินบ้างอะไรบ้างก็ตามปกติเนาะนะครับแต่ว่ามันร่วงผมก็เลยมาเก็บเนาะมาเก็บลง ในถังหมักของเราบ้างเนาะเพื่อให้ไปเป็นปุ๋ยหมักของเรานั่นเองปุ๋ยหมักเศษอาหารปุ๋ยหมักเศษผักผลไม้เนาะนะครับใครมีถังก็ ใส่ลงหมักไปนะครับหรือว่าถ้าให้ดีก็ถ้ามีถังหมักหลายใบเนาะก็แยกไปเลยอันนี้เศษผักผลไม้โดยเฉพาะอันนี้เศษอาหารอันนี้สำหรับจุลินทรีย์นั่นนี่อันนั้นก็ถือว่าดีไปแต่ผมมีถังเดียวเนาะก็ใส่รวมกันเลยนะครับก็จะใส่รวมกันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะอันนี้ก็เป็นการทำปุ๋ยใช้เองนะครับจากเศษผักผลไม้จากเศษอาหารที่เรามีตามบ้านนะครับก็ เพื่อเป็นปุ๋ยอินทรีย์เนาะในการไว้ใช้ของเรานั่นแหละนะครับ นี่ครับก็เป็นถังหมักของผมนะที่หมักมาได้นานแล้วก็คือก่อนหน้านั้นก็ได้ ผมได้ใส่ พวกเศษส้มโอเนาะ ใส่ผลส้มโอลงไปแล้วก็ใส่กล้วยไปด้วยนี่ตอนนี้เขาเริ่มย่อยแล้วนะทุกคน อันนี้ก็คือเขาเริ่มย่อยตามระยะไปแล้วนะครับก็อีกสักพักคงจะย่อยดีอันนี้ผมก็มาเติมลงไปนะครับ ก็มีกลิ่นนิดๆเป็นปกติ มีกลิ่นนิดๆเป็นปกติเราสามารถที่จะ เติมน้ำตาลทราย ลงไปได้เพื่อให้เป็นอาหารของจุลินทรีย์เนาะนะครับแต่ผมค่อยเติมย้อนหลังก็ได้นี่ลองคนดูนะครับก็ถือว่า ดีอยู่พอประมาณแล้วผมก็จะเติมนี่ครับ เศษผลไม้ของเราเชอรี่ของเราลงไปเลยเป็นเชอรี่ไทยนะทุกคนไม่ใช่เชอรี่ฝรั่งนะครับมีเศษผักผลไม้มีอะไรก็ใส่ลงไปทุกคนเนาะนะครับทำปุ๋ยไว้ใช้เองดีที่สุดนะครับก็ทดลองศึกษาเรียนรู้กันไปนะครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับเพื่อนๆเป็นคลิปสั้นๆเนาะที่มาในวันนี้นะครับก็ มีภารกิจการงานเราก็ทำหน้าที่ของเราไปตามภาระของเราเนาะก็ดำเนินชีวิตอย่างอยู่ในกรอบของกฎหมายอย่างมีสตินะครับในชีวิตประจำวันของทุกๆวันนะครับขอให้ทุกคน ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับอากาศแปรปรวนก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ นะอันนี้ก็เป็นชะอมเนาะที่ใส่ปุ๋ยโอเคนะครับขอบคุณพี่น้องทุกคนมากนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ